ต่อมานะคะ พิงก็จะเริ่มมาที่ ด่าน Junior Level สิบเจ็ด นะคะ จะเห็นว่าเขาให้มาเพียงแค่สองแถว ก็คือหมายความว่า Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอของเล่นชิ้นนี้เลย Parking Lot เป็นของเล่นแนวตรรกะนะคะ ช่วยให้เด็กๆฝึกสมาธิแล้วก็ใช้สมองได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ไปดูรีวิวกันเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ จะมีคู่มือกับกล่องเกม เรามาดูคู่มือกันค่ะ จะแบ่งเป็น Level Starter ใช้สัญลักษณ์สีเขียว Junior ใช้สัญลักษณ์สีส้ม Expert ใช้สัญลักษณ์สีแดง และ Master อันนี้ยากมากๆค่ะ ใช้สัญลักษณ์สีม่วง โดยจะมีทั้งหมด หกสิบ ด่านเลยนะคะ และด้านหลังก็จะเป็นเฉลยในแต่ละด่านค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นด่านที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ตอนแรกเราก็จะต้องเอาตัวรถออกมาก่อน โดยรถเนี่ยเขาจะมาพร้อมฐานที่เป็นรูปทรงต่างๆ โดยชิ้นส่วนจะมีทั้งหมด หก ชิ้นค่ะ แล้วเราก็ดูโจทย์นะคะ ด้านซ้ายมือพิงจะเริ่มจากเลเวลที่หนึ่ง เราจะต้องเรียงรถอย่างไรนะคะ ให้มันเหมือนกับโจทย์ พลิกไปพลิกมานะคะ แต่ว่าในเลเวลหนึ่งก็จะค่อนข้างง่ายค่ะ ต่อมานะคะ พิงก็จะเริ่มมาที่ ด่าน Junior Level สิบเจ็ด นะคะ จะเห็นว่าเขาให้มาเพียงแค่สองแถว ก็คือหมายความว่าอีกสองแถวด้านล่างเนี่ย สามารถเล่นเป็นฟรีสไตล์อะไรก็ได้ค่ะ โดยเราจะต้องให้สีเหลือง สีน้ำเงิน อยู่แถวบนสุด สีแดง สีน้ำเงิน อยู่แถวตรงกลางนะคะ ส่วนด้านล่างก็สามารถเอามาเรียงหรือว่าไม่เรียงแค่นี้ก็ถือว่าจบด่านได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็น Expert นะคะ เดี๋ยวพิงจะมาเล่นด่านที่ สามสิบสาม ในบล็อกสีดำเนี่ยก็ถือว่ามีรถนะคะ แต่เขาจะไม่บอกว่าเป็นรถสีอะไร จะเพิ่มความยากขึ้นไปอีก ถ้าเล่นไม่ได้เราก็เปิดมาดูเลยค่ะว่าด่าน สามสิบสาม คืออะไร ต่อมานะคะ จะมาเล่นระดับ Master กันเลยค่ะ แต่ว่าพิงขอดูเฉลยก่อนเลยละกันนะคะ Master เนี่ยเขาจะไม่บอกค่ะว่ามันเป็นรถสีอะไรบ้าง จะบอกมาแค่สีแดงคันเดียวค่ะ แล้วเราก็ต้องเรียงเห็นไหมคะ สีแดงตรงนี้ แล้วก็มีสีที่มันเป็นแบงค์แบงค์สีเขียวกับสีเหลืองนั่นเองค่ะ ก็จะยากมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ